ซื้อประกันภาคสมัครใจทั้งที ดูความคุ้มครองหมวดต่างๆเหล่านี้จะได้ไม่พลาด ข้อแรกเลยในหมวดความรับผิดต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ในหมวดนี้ควรมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท เพราะบางบริษัทมีให้แค่ หกแสน บาทเท่านั้น ข้อที่สอง ค่าเสียหายส่วนแรกต้องจ่ายไหม สอบถามตัวแทนนายหน้าให้ดีๆก่อนนะคะ ว่าต้องจ่ายไหม เพราะเคยมีมาแล้ว เกิดเหตุขึ้นมาเพิ่งจะรู้ว่ามีค่าเสียหายส่วนแรก เพราะบางที่ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกในส่วนนี้ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ ข้อที่สาม หมวดประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญา ในหมวดความคุ้มครองตรงนี้แนะนำเลยนะคะ อย่าต่ำกว่า สองแสน บาท เพราะบางบริษัทมีให้แค่ ห้าหมื่น บาท ถ้าหากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกมา หนึ่งแสน หรือ สองแสน บาทนั้น เราอาจจะต้องวิ่งหามาเพิ่มเอง ถ้าหากวงเงินตรงนี้ไม่เพียงพอ ข้อที่สี่ ความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้าย ช่องสุดท้ายของหน้าตารางกรมธรรม์ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลหรือกรณีเสียชีวิตของคนในรถ ควรมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อคน เพราะบางบริษัทมีให้แค่ ห้าหมื่น บาท ซึ่งนั่นอาจจะไม่เพียงพอ ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุหนักขึ้นมา ประกันรถควรให้มืออาชีพเป็นคนดูแล เพราะเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ ถ้าคุณไม่อยากพลาด จะต้องมีคนแนะนำที่ดี ประกันรถต้องซื้อก่อนใช้ เพราะถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจะใช้ ซื้อไม่ทันแล้วนะคะ อยากได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่า ให้ทักหาปุ๊กกัลยา ทีมอาจารย์แดงค่ะ